อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้เลิกงานแล้วนะคะ เป็นเวลา5 โมงเย็นของประเทศเกาหลีจ้า และเราก็จะไปเอาขี้ไก่นะคะ มาใส่ผักของเรา ตอนนี้ก็จะเป็นทางลัดลงไปนะคะ ก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลย อุ้ยเปียก บรรยากาศดีมาก ชุ่มชื้นนะ ตรงนั้นก็จะเป็นถังขี้ไก่ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู เปียกอะ นี่ ทางลัดก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเนินเขา มีเห็ดไหมเนี่ย น่าหาเห็ดมากเลย บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ รอบๆฟาร์ม บรรยากาศ5 โมงเย็นของประเทศเกาหลีนะคะ เนี่ยก็จะเป็นฟาร์มของเรา ฟาร์มของเราก็จะมีขนาดใหญ่เลยนะคะ ใหญ่เลยก็ว่าได้ ตรงนู้นก็จะเป็น ไม่รู้เป็นฟาร์มอะไร แล้วก็จะเป็นภูเขานะคะ นู่นภูเขา บรรยากาศนี่ก็จะเป็นบนฟาร์มของเรา นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ที่รถมาเอาขี้ไก่ ขี้ไก่นี้นะคะ เราจะมีทั้งจ้างเขามาเอานะคะ ก็คือเสียเงินให้เขา เพื่อที่จะให้เขามาเอาขี้ไก่ แล้วก็มีทั้งแบบขายนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้า บรรยากาศดีมาก เนี่ย นี่ก็มาเอาขี้ไก่นะคะ เอาตรงนี้เลยเหรอ ไปเอาอะไรคะ เอาขี้ไก่ อุ้ยอุ้ย แล้วก็จะเป็นประตูข้างหลังของเราเนาะ ประตูข้างหลัง รถก็จะเข้ามาตรงนี้ ก็มาจอดรับขี้ไก่ ตรงนั้นก็จะเป็นสายพานที่ขี้ไก่ไหลลงมา รถก็จอดรับเอานะคะ พาไปดูบรรยากาศ เนี่ยก็จะเป็นถังขี้ไก่ของเรานะคะ มี4ถัง ก็ประมาณนี้จ้า นี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่เอามาปลูก บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศเหมือนทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราเลย แต่บางวันก็จะเหม็นนิดนึงนะคะ บางวันก็ไม่เหม็นเลย นี่ก็จะเป็นต้นไม้ที่เอามาจากข้างหน้ามาปลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างๆฟาร์มนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็อุณหภูมิที่เกาหลีก็เริ่ม <laughs> ตกลาวแล้วหนึ่ง <laughs> บรรยากาศที่เกาหลีก็เริ่ม อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 ขึ้นแล้ว ประมาณ 30 20 ถึง 30 องศา เรากำลังดูว่าเราจะไปทางไหนดีทุกคน เราต้องกลับทางเดิมใช่ไหม นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะ ยามเย็นเลาะดู เป็นตามีเห็ดมากเลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า มันชุ่มชื้นอะ น่าจะมีเห็ด บรรยากาศสดชื่น ตอนเย็นก็ไม่ร้อนมากนะคะ วันนี้ก็มีลม ลมไม่ร้อน แต่ตอน เที่ยงก็ร้อนนิดนึง แต่ก็ยังไม่ถือว่าร้อนแรงนะคะ เพราะว่ายังไม่เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัว ก็จะเป็น ประมาณนี้จ้า รองเท้าเปียก เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเรา อ้อมมา ลมแรงมาก ดู โอ้โห ต้นไม้ แบบคือลมแรงมาก แล้วก็จะมาดูนะคะ คุณชายเขาเอาฝุ่นมาใส่
ขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อย
ขอตังอะไรนะ ซื้อเหล้าอะไร
พี่ยามก็เอ้ยพี่ยามคนใหญ่ไม่มีเหรอ
โอ้ จะเอาขวดใหญ่เลยเหรอ
ทำการบันทึกเทปไว้ใช่ไหม ไปเอาเงินให้หน่อย
ไปเอา
มือปุ้มเนี่ย
ไม่ต้องกิน นั่น ล้างเร็วปันหยัง เพื่อเหล้านะทำได้ทุกอย่าง
พี่หามไม่ไปจับหอยเหรอ พี่หามไม่ไปจับหอยเหรอ
บรรยากาศรอบๆฟาร์มมาจ้ะ นี่ก็จะเป็นสวนผักอันน้อยนิดของเรา นี่ก็จะเป็นผักชีลาว ที่เราจะรอดูเมล็ดของมัน ไม่รู้ว่าน้องจะออกเมล็ดให้หรือเปล่า ไม่เคยเก็บเมล็ดผักชีลาวสักทีนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแตง ฮะ
ให้กี่ขวด
ขวดเดียว
สอง คนละ3,000
คือต่อรองเก่งแท้หมอนี่ 3,000เลยนะ ไปแล้วพี่น้อง ขอเงินไปซื้อเหล้าแล้ว นี่ก็จะเป็นสาระแหน่ สาระแหน่คือสวยมาก สาระแหน่เกาหลีจ้าหอมๆ พริกของเราที่ได้มาวันนั้นก็โตแล้ว หนึ่งต้นพร้อมเมล็ด ประมาณนี้ เห็นเมล็ดไหมคะเนี่ย อันนั้นกำลังออกดอกมะเขือม่วง นี่เป็นมะเขือเทศ แล้วก็จะมีต้นกล้าที่เราเพาะใหม่นะคะ เป็น ต้นหอมผักชีชีไทยนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าหอมป้อม นี่ก็จะเป็นต้นพริกของเรา ปลากี่ขวดคะ
สอง
2 ขวดเลยเหรอ
จุกุ้ม
จุกกุ้มอะไร
ชกกุ้ม
ชิกุมอฮาเซลเมง
ไก่ใส่ดิน
อานิโยหันกุ้งมันหันกุ้งมัน
ไอ้กุมันโมลา
หันกุ้งมันหมดละแวหมดละ อ๋อตายตาย คงบูหันกุ้งมันคงบูอะไรจิ
เน่นะจ๊ะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้า อันนี้ก็จะเป็นต้น หอมป้อม
นายบอกว่าจะเอาไปใส่ของเองอะเอาไปดิ
นี่คือหอมป้อมนะคะทุกคน ที่แบบว่าโต โตมาก ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ มันคือหอมป้อมบ้านเราค่ะ
นั่นแม่พันธุ์
เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์เอาเมล็ดมันนะคะ
อันนี้กำลังขึ้นอันนี้
บรรยากาศ5 โมงก็จะประมาณนี้จ้า ไปแล้ว
สอง ไม่เป็น
ไปแล้วจ้า ไปซียูกันแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย